ค่าเฟกค่าเฟก
ถ้าถ้าเฟกอยู่ที่เท่าไหร่
F F L E X หนึ่งสองสาม
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไร
ขอโทษ
ครับ
เสียงดีเสียงดีอยากมีผัว
สาวดีหล่อล่ำ
ขอโทษครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อคิมมี่จักรจี้หัวใจค่ะ
มีแค่นี้
อุ้ยขอบคุณค่ะพันสี่ราคาหนูไม่ได้แค่นี้เองเหรอฮะ
มีแฟน ยังเบิร์ก็สามร้อยก็พอแล้ว
ไม่เต็มพันห้าด้วย
แหมอีชอวันก่อนเขาให้บุหรี่มึงมวนหนึ่งมึงยังวิ่งตามแทบตาย
เนี่ยมาเอาเดี๋ยวจะไปสภา
ไปแต่งตัวบางโตให้สิบลูก
ไปเอาตังไง story ที่แล้ว
ไปละไอ้ลุงโฟกอยู่ไหนอะ ลุงโฟกอยู่ไหน พี่เมฆอยู่ไหน
โดนล้านหลังเลเบลมึงมาเลยกูรู้มึงโดนต่อใช่ไหม
โอ้ยเฮีย
คนเดียวเลย
แหม หลายคนเลยสินะ ถ้างี้
ไม่
เฮียเอามานี่ด้วย
เออ
โทษโทษโทษ
เกแบ่งมาทาง
ไม่ต้องให้ครับไม่ต้องให้
อ้าวดูดิ
โอ้โหอ้าวตัดรายได้อีกแล้ว
เนี่ยอันนี้คนเฮีย
ไม่ใช่หมวก
ไปบอกเรียกไอ้เลี้ยวลุงบอกเรียกไอ้เลี้ยว
เดี๋ยวไปให้เลยเปลือง
หมวกเต็มว่ะ
หมวกสิบสี่อ้าวมึงเป็นบางโตเหมือนกันเหรอ คิดชื่อยังเขาเขาเป็นโตโตกันหมดแล้วนะ
อันนี้ยังโตครับยังโต motherfucker
เดี๋ยว
สิบสี่แล้วก็สีอะไรวะจำไม่ได้
รู้ป่ะเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเอาของขวัญให้ไอรีนนั่นเนี่ย
เออแป๊บนึง
รถไปสภาพดีเฮียเขาวิ่งหนี
ลุงผมโอนไปแล้วนะของพี่หนึ่งอ่ะสิบลูกอ่ะ
สิบลูกใช่เหรอเฮ้ยของครับ
ยืนข้างกระจกดีๆเร็วๆมา
เห็นปะข้างหลังเห็นปะเห็นกูปะ
เห็นเอ๊ะขยับขวานิดนึงลุงขยับขวานิดนึงเออหันมา อีกคนนึงอ่ะไม่เอกอยู่ไหนวะ ตรงนั้นอ่ะไม่เอกถอดเกาะดิชออย่าขยับดิ ไม่เอกขยับขวานิดนึงขวาไม่เอกอ่ะ
ขยับเข้ามาเออขยับเข้ามา
หนึ่งสอง
เหี้ยสภาพบางโต ต้อง <laughs> เหี้ยเขาดีอ่ะ
มาไปหน้าลิเกต่อ
หน้าลิเกสิบลูกใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่กูไม่ละกันกูด้วยวะ
สิบลูกหน้าลิเกต่อ
หน้าลิเกเหี้ยไม่เคยแต่ง
ใครเป็นใครเนี่ยกูไม่รู้เรื่องไงเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาแต่ง
โอเค
มีเผื่อผมไหมหน้าลิเกเนี่ยมีเผื่อผมมีเผื่อผมไหมหน้าลิเกมีเผื่อผมไหม
ของเลี้ยวอ่ะของเลี้ยวของเลี้ยวด้วย
มีไหม
ขอไอเลี้ยวด้วย
มีไหม
แต่เราบอกว่าถ้าเราแต่งทุกคนเนี่ย
เฮ้ยให้ชอหมวกหมวกหมวก
หมวกเท่าไหร่
สิบสี่สิบสี่เป็นผ้าโพกอะสี่หกมั้งถ้าจำไม่ผิดอะ
สีแดงอ่ะสีแดง อ๋อ
แต่งหน้าเสร็จยังอ่ะ
มาดิมาดิเร็วๆเนี่ยเอเรียลแป้งมึงแป้งมึงผิดสีเฮีย
เอาแป้งผิดสีอะ
ลองพื้นผิดเบอร์เฮ้ยทำไมไม้เอกมันขาวขนาดนั้นเลยวะ
อ๋อก็ makeup ไง แล้วก็สีลิปยี่สามยี่สามแล้วก็บัตรบัตรห้าแล้วก็บัตรปรับสุดเลยความหนาแล้วก็บัตร color หนึ่ง
อ่า
เออแค่นี้แหละ ให้ชอปรับให้ชอทำยังเนี่ย ชอเฮ้ยท่าอะไรอ่ะท่าอะไรอ่ะ
เฟกเฟก F L E X
อะไรบ้างนะ
โอ้โหตบตูดอ่ะ
เอ้ยหนึ่งสองสาม
เอาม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 า
อ่ะลุงถอดเกาะแป๊บนึงอาเฟก
ต้องยืนยืนยืนเว้นระยะดีๆก่อนแบบเหมือนแข่งประกวด
อาเฟก เออ
เอาจริงเลือกพี่ไอแทนว่ะ
ห้ามพูดคือกดนะ
ทำไม่ได้นะเว้ยแบบนั้นอ่ะไอเดียว
อ่า
โอ้โหหงอนไก่พี่ยังทำมาแล้ว
ท่าเฟกท่าเฟกลุง
ถ้าถ้าเฟกอยู่ที่เท่าไหร่
F F L E X
F L E X
อยู่บ้านรอถ่าย TikTok อะไรไม่รู้ของไม่เอกเนี่ย
เขาบอกให้หนูไปอยู่กับพวกพี่
หนึ่งสองสามใช่แล้วทำไมหน้าคนอื่นมันขาวทำไมหน้าผมมันเทาอ่ะ
ไม่ได้ปรับอะไร
ผิดเลขหรือเปล่า
เล่นตาเล่นตูตัวมือเซ็
รู้ว่าทางชีวิตอ่ะไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยนะเอาจริง
ไม่เคยท
ครั้งแรกนะ
อันนี้
หน้าผมมันเทาอ่ะ
อันนี้ ใครเคย feel บอสมั่ง
ไง feel like กับบอสเนี่ยเนี่ย
ำไปรีบมานี่ไปรีบมาลงเข้าบ้านมานี่เลย
ไหนอ่ะ
ใครเคย ใครเคยกินกะกะทิชาวเกาะมั่ง
อ๋อเออเฮียกูว่าสักพักพี่โตเป็นกะทิชาวเกาะแล้วตอนเนี้ย
จะหาต้นมะพร้าวได้
เฮ้ยแล้วทำไมแมรี่แต่งตัวเป็นคนสวยจังอะ
ไอ้กี้
อีกี้
อีกกี้
ทำไมมันแตกต่างจากพวกกูจังวะ
เออทำไม แมรี่แต่งมันดูดีอ่ะ แค่นั้นแหละ
เออ
ไอ้อ่ะก็เป็นอีกี้
แล้วดูสภาพเราเดี๋ยว
เย้
เฮ้ยเจได
ต้องถอดแฟชั่นเหรอ
เขาจะตัด TikTok
ไปไปไปก่อนหมดเวลาจะได้จะได้ลูกเดินเดินแล้วบอกแล้วกัน
เดินกลางถนนเว้ย
ไปไปอ่ะไม่เอกอยู่ตรงไหนเนี่ยมีไม่มีมีคนหาให้ชอ
เออรีบทำก่อนรีบทำรีบทำเราได้คุยทีเดียว
อดินครับ ลงลงลง
เร็วเร็วเดี๋ยวจะรีแล้ว
มาตรงนี้
อ่
เร็วเร็วเอา
เขาเขาจะ happy เขา happy birthday กันอยู่
ให้ชอเขาให้ได้ quest จีบสาวอีก
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
เดินไปทางนู้นไปข้างหน้า
ไม่กูก็มี quest
เอามาให้พาหนูนี่เอามาให้พาหนูนี่
นี่อันนี้ยังยังโอเคอยู่ใช่ไหม
โอ้ไม่ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ออกแนวอนาจาร
ไปไปไปด้วยคนเรียกแล้ว
ไม่เดี๋ยวจะเอาของขวัญให้ก่อน
โอเคพี่ไป
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
เสียง
ขอโทษครับ
เสียงดีเสียงดีอยากมีผัว
สาว ดีหล่อล่ำ
ขอโทษครับ
เธอชื่ออะไรอ่ะ
อีชอมึงจีบดิชอ
ผมชื่อตองครับ
ตอง
ตอง
ชื่อเหมือนกันเลยอ่ะ
จังเลย
หนูชอบค่ะ
ชื่ออะไรหรอ
น้องเดียวชอบ
อ้าวทำไมเงียบอ่ะ
ไม่อีชอมึงชื่อเหมือนเขานี่มึงก็พูดไปสินามสกุลมึงอะไรนะ
อ๋อ
คู่กันคู่กัน
คู่กันคู่กัน
ผมชื่อใบตองครับ
ไอตองไปไหนอะคะ
อยากตอบบนใบตองไหมคะ
ผมชอบป่าอ้อยฮะ
โอ้ย
มันจะตูแสบดีครับ
ไม่
อีชอชอบค่ะอีชอชอบ
อีชอมันชอบอีชอ
ระวังรถชนกันนะครับ
ทำไมตะกู
quest อะไร
ไม่เอามาเลย
quest ทำอะไร
แล้วพี่ชายชอบชอบชอบตรงไหนอะมีอีโฟกอีโฟกไหมพูดแบบหน้าตาอีโฟกอะ
แต่อีโฟกลองแนะนำตัวเองให้ให้ให้พี่ตองเขารู้จักหน่อยอีโฟก
หน้า อีนี่สี่สิบแปดแล้วน่ะ
ชื่อ ชื่อหนูโฟกไม่มีผัวค่ะ อยากหาผัวค่ะ
อ๋อครับ ต่อครับ ขอคนต่อครับ คนต่อไปครับ
สวัสดีค่ะชื่อคิมมี่จักรจี้หัวใจค่ะ
อ๋อครับ
ชื่อเลวลี่จักรจันทร์ค่ะ
ชื่อชอวี่ค่ะ
ส่วนหนู เอกกี้ขยี้ทุกส่วนค่ะ
ผมชอบอ่ะผมชอบอ่ะ
หนู ชอบพี่ทุกคนเลยค่ะ แต่หนูไม่ชอบผู้ชายค่ะ
แหม
จบแล้วครับ ผมชอบ เอาจริงผมชอบคนแนะนำตัวคือผมชอบ ชอบพี่ชื่ออะไรนะ ผมนึกไม่ออกเยอะ <laughs> อยู่ข้างหน้าคือทางทางขวามืออะ
ของของหนูเหรอคะ
อ๋ออีคิมเหรออี
คิมมี่จักรจี้หัวใจขอบคุณค่ะ
อ่ะไอคิมคือรถไปกับเขาเลย
ไม่เป็นไรค่ะวันดีแบบคุณแม่บอกว่าต้องคือเงินมาก็ตัวไปค่ะ
ข้างหลังมีห้องอยู่นะครับเนี่ยตรงเล้าหมู
สั่งแม่ไว้ที่แขนด้วยเหรอ
แค่แค่เงินมาค่ะโอเคเลยค่ะเงินมาตัวไป
ไป เขาชวนไปห้องเช่าเล้าหมูนะอีคิม
ลูกไซส์ชักไม่เร่งค่ะมาเลย
มีแค่นี้ทั้ง
อุ้ยขอบคุณค่ะพันสี่ราคาหนูไม่ได้แค่นี้เองเหรอคะ
ตัวครับ
มีเฟน
มากค่ะตัว
ยังเบิงก็สามร้อยก็พอแล้ว
ไม่เต็มพันห้าด้วย
ดีกว่า
แหมอีชอวันก่อนเขาให้บุหรี่มึงมวนหนึ่งมึงยังวิ่งตามแทบตาย
ไปครับ
พี่ขอบคุณค่ะคุณพี่ได้เกาะด้วย
อ่ะคุณพี่คิมมี่เอาตูดเปิดฝาเบียร์ได้นะฮะ
ไม่ไม่ค่ะ คือปกติคือ
หมดแล้วครับ
อุ้ยได้ไหม
ให้ไม่หยุดให้ไม่หยุด
เย็ดได้คนเดียวเลย
สายเปย์สายเปย์สุด
เอ่อมีห้าคนใช่ไหม ผมมีอะไรบ้างวะเนี่ยในตัวแป๊บนึงนะ
ไม่เป็นไรค่ะอืมมันจะดีดีมันจะดีนะคะ มันให้เยอะ อุ้ย
ๆเฮ้ย
เฮ้ยขอบคุณค่ะพี่
โอ้ขอบคุณค่ะ
ผมให้คนข้างหน้าไม่ได้อะขยับมาหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
อีเอกกี้ขยับไปหน่อย
นั่งตักได้ไหมนั่งตักได้ไหมพี่ชาย
รอนะเดี๋ยวใครรถรถรถคันเอ้ย
เทียนดีกว่าครับ
ไปไปไปเนี่ยเนี่ยโบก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 
โบกโบกโบก
ขอบคุณพี่มากนะคะ
หยุดก่อนค่ะหยุดก่อนค่ะไปไหนคะ
ครับระวังรถกันด้วยนะครับ
ค่ะเจอกันค่ะ
เฮ้ยเต้นเต้นโบกรถเต้นโบกรถเร็ว
เหมือนเหมือนเหมือนเขาเจอแล้วเขาเร่งความเร็ว
สู้ๆครับทุกคน
ชอดิ
เต้นเต้นก็เก่งจัก
เลยอ่ะ
เต้นเก่งใจรอยสักเลยนะ
เฮ้ย
อีชออีชอเอวจัดเลย
เธอจะขายเกินไปแล้วนะ
นี่
โอ้
บิดทีเดียวแตกเลยนะคะเนี่ย
เกินครับไปแล้วครับเจอกันครับ
นี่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 
ค่ะ
เจอกันค่ะ
จอดรถหน่อยค่ะจอดรถหน่อยค่ะมานี่ก่อนค่ะ
จอดรถหน่อยค่ะ
จอดค่ะจอด
โตก็ถึงตีตีโค้งอ้อม
อันนี้อันนี้มี story อยู่หรือเปล่าคะ
ห
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสนุกนะฮะ มาแบบงงๆ แต่มันทรงพลังนะฮะท่อนนี้ เคียวพี่เคียวพี่สวยช่วยดูด้วยเคียวของพี่สวยไหมเคียวพี่เคียวพี่สวยช่วยดูด้วยเคียวพี่ไม่เหมือนใครเคียวของพี่ดูดี น้องดูสิเหมาะมือไม่ใหญ่ไปเคียวของพี่ใช้ไหลถามใครใครก็ใช้แต่ได้เคียว